สวัสดีค่ะ พวกเรากลุ่มที่ 2 วันนี้จะมานำเสนอเรื่องการแสดงละครรำโดยมีสมาชิกดังต่อไปนี้ค่ะ 1. นายณรงค์ศักดิ์ไอคอนลำ 2. นางสาวสุนิสามาอาสา 3. นางสาวปณิตารักอนามัย 4. นายทรงพลสำนมจิต 5. นางสาวพิมตะวันคำสมบัติ 6. นางสาวณัฐนิชามีหินกอง 7. นางสาวกัญญารัตน์สันทานุนัย และ 8 ดิฉันนางสาวนิชาคารุลำค่ะ หัวข้อการนำเสนอมีดังต่อไปนี้ค่ะ 1. ประวัติความเป็นมา 2. ท่ารำที่ใช้ประกอบการแสดง 3. องค์ประกอบของการแสดง 4. ความงามและคุณค่า 5. การวิจารณ์และการประเมินคุณภาพของการแสดง 6 ตัวอย่างการแสดงละครในเรื่องอีเหนาตอนลมหอบค่ะ สไลด์ถัดไปค่ะ
เหตุการณ์สำคัญที่เกี่ยวข้องกับนาฏศิลป์มีดังนี้นะคะ ก่อนประวัติศาสตร์มีการรำเพื่อบูชาธรรมชาติ ต่อมาสมัยสุโขทัยมีการแสดงในพิธีกรรมต่างๆ ทางศาสนาค่ะ ต่อมาสมัยอยุธยา ซึ่งนาฏศิลป์มีความเด่นชัดเรื่องศิลป์และโขนมากยิ่งขึ้นค่ะ ต่อมาในสมัยรัตนโกสินทร์ตอนต้นร.1ได้ทำนุบำรุงศิลป์และโขนมากยิ่งขึ้นค่ะ ต่อมาในพศ 2475 ถึงพศ 2555 นะคะ นาฏศิลป์มีการปรับปรุงให้เข้ากับยุคสมัยมากยิ่งขึ้นค่ะ และในปัจจุบันมีการอนุรักษ์และพัฒนาค่ะ สไลด์ถัดไปค่ะ ประวัติและความเป็นมานะคะ การฟ้อนรำมีรากฐานตั้งแต่ชีวิตของคนในอดีต ซึ่งพัฒนาจากความรู้สึก ความคิด และการเคลื่อนไหวร่างกาย เช่น การกระโดดโลดเต้นตามธรรมชาติ สิ่งเหล่านี้ทำให้การฟ้อนรำมีความชัดเจนมากยิ่งขึ้นค่ะ สไลด์ถัดไปค่ะ ต่อมาในสมัยสุโขทัยนะคะ ซึ่งในยุคนี้มีความเป็นชาติมากยิ่งขึ้น มีหลักฐานเชื่อว่าคนไทยนิยมการขับร้อง เล่นดนตรี และการฟ้อนรำอย่างแพร่หลาย ซึ่งทำให้มีความบันเทิงและเป็นส่วนหนึ่งในพิธีกรรมยังใช้ในยามสงครามได้อีกด้วยค่ะ สไลด์ถัดไปค่ะ ต่อมาในสมัยกรุงศรีอยุธยานะคะ ซึ่งละครรำจะเปลี่ยนเป็น ซึ่งขออภัยค่ะ ซึ่งการฟ้อนรำจะเปลี่ยนเป็นละครรำซึ่งมีความสง่างามและใช้ในพิธีกรรมต่างๆ ทางศาสนา เช่น การถวายความเคารพ และการใช้ในพิธีการเฉลิมฉลองค่ะ ซึ่งในยุคนี้ละครรำที่โดดเด่นจะเป็นละครชาตรี ละครนอก และละครในค่ะ สไลด์ถัดไปค่ะ ต่อมาในสมัยรัชกาลที่ 5 แห่งกรุงรัตนโกสินทร์นะคะ ซึ่งในยุคนี้ เกิดละครรำและเกิดการเปลี่ยนแปลงและผสมผสานวัฒนธรรมตะวันตก และเกิดในรูปแบบใหม่ๆค่ะ จะเป็นละครดึกดำบรรพ์ละครพันทางและละครเสภาค่ะ สไลด์ถัดไปค่ะ
ท่ารำที่ใช้ประกอบการแสดงนะคะ 1. รำหน้าพาทย์เป็นการรำลีลา เป็นลีลาท่ารำที่ทำให้เข้ากับจังหวะเพลง เรียกว่าเพลงหน้าพาทย์ค่ะ ซึ่งจะแบ่งออกเป็นเพลงหน้าพาทย์ที่ใช้ประกอบการแสดงที่ไม่มีผู้รำแสดง และเพลงหน้าพาทย์ที่ใช้ประกอบการแสดงตามบทละครค่ะ สไลด์ถัดไปค่ะ 2. รำบทนะคะ หมายถึงการแสดงรำแทนคำพูด รวมไปถึงอารมณ์ความรู้สึกและกิริยาอาการต่างๆค่ะ สไลด์ถัดไปค่ะ เช่น ภาษาท่าที่ใช้แทนคำพูดนะคะ จะมีท่าฉัน เธอ ตามรูปภาพเลยค่ะ สไลด์ถัดไปค่ะ ภาษาท่าที่ใช้แทนอารมณ์และความรู้สึกค่ะ ดีใจ โกรธ เสียใจ รัก เป็นต้นค่ะ สไลด์ถัดไปค่ะ ภาษาท่าที่ใช้แทนกิริยาอาการไม่ว่าจะเป็นท่ายืนหรือว่าท่านั่งค่ะ สไลด์ถัดไปค่ะ
3นะครับผมองค์ประกอบการแสดงนะครับผมองค์ประกอบการแสดงเนี่ย จะแบ่งออกได้เป็น 3 อย่างหลักๆนะครับผมคือ 1. เพลงที่ใช้ในการประกอบการแสดงครับ 2. เครื่องแต่งกายและ 3. อุปกรณ์การแสดงครับ ในส่วนของหัวข้อแรกนะครับผมเพลงที่ใช้ในการประกอบการแสดงนะครับผม เพลงที่ใช้ในการประกอบการแสดงละครรำนะครับผมได้แก่การบรรเลงและการขับร้องเพลงนะครับ การบรรเลงและการขับร้องเพลงใน ขออภัยครับการบรรเลงและการขับร้องเพลงประกอบการแสดงแต่ละชนิดเนี่ยจะมีความแตกต่างกันออกไป ตามแต่ละชนิดของละครรำนั้นๆครับผมยกตัวอย่างเช่น ละครชาตรี ละครนอก ละครใน ละครดึกดำบรรพ์และละครพันทางครับ ยกตัวอย่างในละครชาตรีนะครับผม ละครชาตรีเนี่ยจะมีการนำเพลงที่ใช้ในการประกอบการแสดงเนี่ยได้แก่เพลงสร้อยสน เพลงมอญควร และเพลงลาควรครับสไลด์ถัดไปครับ หัวข้อที่2นะครับผมเครื่องแต่งกาย นักแสดงละครรำเนี่ยจำเป็นจะต้องสวมเครื่องแต่งกายนะผมเพื่อแสดงให้เห็นถึง บุคลิกลักษณะของตัวละครนั้นๆ และเป็นการสื่อให้เห็นถึง รสนิยมและฐานะของตัวละครนั้นๆอีกด้วยครับสไลด์ถัดไปครับ ในหัวข้อที่3นะครับผม จะเป็นอุปกรณ์การแสดงนะครับผมอุปกรณ์การแสดงเนี่ยจะประกอบไปด้วยแสงสีเสียง ฉากและอุปกรณ์การแสดงครับ ในส่วนของแสงสีเสียงเนี่ยเป็นการใช้อุปกรณ์และความรู้ทางด้านเทคนิคเนี่ย ในการสร้างบรรยากาศให้ความน่าหลงใหลยิ่งขึ้นครับ 2ฉากนะผมฉากเนี่ยจำเป็นจะต้องมีรูปแบบที่สัมพันธ์กับการแสดงในตอนนั้นๆนะครับ และฉากที่เขาจะ นิยมใช้ใน การแสดงละครรำเนี่ยจะประกอบไปด้วยฉากในท้องพระโรง ฉากในห้องบรรทม ฉากในป่า และฉากในสนามรบครับ 3นะครับอุปกรณ์ประกอบการแสดงเนี่ยได้แก่อุปกรณ์ที่เป็น เครื่องตกแต่งฉากละคร ซึ่งจะเป็นการสร้างบรรยากาศของการแสดงละครรำให้มีความน่าสมจริงให้มีความสมจริงขึ้นครับ ยกตัวอย่างนะครับผมการ ขอไปครับ ยกตัวอย่างนะครับผมการนำเครื่องทำควันเนี่ยมาใช้ในการประกอบการแสดงนะผมเพื่อสร้างบรรยากาศให้มีความสมจริงยิ่งขึ้นครับสไลด์ถัดไปครับ
ในหัวข้อที่ 4 นะครับ ความงามและคุณค่าของละครรำนะครับ ด้านบทละครครับ บทละครมีโครงเรื่องที่ชัดเจนและงดงาม ส่วนใหญ่มักมาจากวรรณคดีหรือเรื่องเล่าทางประวัติศาสตร์ สอดแทรกแนวคิดหรือคติธรรม สะท้อนให้เห็นถึงประเพณีและวิถีชีวิตของไทยครับ ด้านตัวละครนะครับ ตัวละครแต่ละตัวมีบทบาทที่ชัดเจน แสดงอารมณ์ผ่านสีหน้า ท่ารำ เครื่องแต่งกาย หรือหน้ากากครับ ต่อไปสไลด์ต่อไป ด้านลีลาท่ารำครับลีลาท่ารำมีความอ่อนช้อยงดงามและเป็นแบบแผน สื่ออารมณ์และเรื่องราวตามสื่ออารมณ์และเรื่องราวได้อย่างละเอียดตามบทครับ ตัวอย่างท่ารำพื้นฐานนะครับ ได้แก่เดิน ย่าง ก้าว ทั้งหมดต้องอาศัยการฝึกฝนและสมาธิและมีสติที่สูงด้วยครับ ด้านดนตรีครับใช้วงปี่พาทย์เป็นหลัก ประกอบกับจังหวะท่ารำทำให้การแสดงมีสื่อถึงอารมณ์และสร้างบรรยากาศให้กับการแสดงมากยิ่งขึ้นด้วยครับ ด้านทัศนะองค์ประกอบครับ การจัดฉากแสงสี เสียง และเครื่องแต่งกายทำให้การแสดงนั้นมีความสมจริงมากยิ่งขึ้น ทั้งหมดทำงานร่วมกันอย่างเป็นระบบทำให้การแสดงนั้นมีพลังและทำให้ผู้ชมเกิดความประทับใจด้วยครับสไลด์ถัดไปครับ
การวิจารณ์และประเมินคุณภาพการแสดงนะคะ 1. ผู้วิจารณ์ต้องมีความรู้ ประสบการณ์ และสื่อสารได้ชัดเจน สามารถอธิบายเหตุผลให้ผู้อื่นเข้าใจได้ค่ะ หัวข้อที่ 2 บทละครรำเนื้อเรื่องมีคุณค่า สำนวนมีคติสอนใจเหมาะกับการแสดง เนื้อเรื่องและบทละครรำมีความน่าสนใจของเนื้อเรื่อง และมีความเหมาะสมของเนื้อหา และของผู้แสดงและของผู้ชมค่ะ สไลด์ถัดไปค่ะ 3. ด้านลีลาท่ารำท่ารำถูกต้องตามแบบแผน มีเอกลักษณ์ของแต่ละชนิดที่ชัดเจน ตัวอย่างเช่น ท่ารำถูกต้อง ความสง่างามโดยรวม แล้วก็ความงามโดยรวม หัวข้อที่ 4 ค่ะ ดนตรีและบทร้อง เหมาะสมกับบทบาทและเนื้อเรื่อง สร้างอารมณ์ร่วมให้ผู้ชมได้ ด้านดนตรีเช่นทำนองเพลงและการขับร้องค่ะ ในด้านบทร้องเช่น เนื้อหาและการสื่ออารมณ์ค่ะ หัวข้อที่ 5 ทัศนะองค์ประกอบ เครื่องแต่งกาย ฉาก แสง สี เสียงที่เหมาะสม เป็นความสอดคล้องของเนื้อเรื่องค่ะ เสริมความสมจริงและความหมายของการแสดง เป็นความสามารถในการสื่อความหมายค่ะ สไลด์ถัดไปค่ะ
หัวข้อที่ 6 นะคะ ตัวอย่างการแสดงละครในเรื่องอิเหนาตอนลมหอบค่ะ 1. ประวัติความเป็นมา อิเหนาตอนลมหอบ เป็นพระราชนิพนธ์ของพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัยรัชกาลที่ 2 ค่ะ